Love at First Bike วันนี้พามาเที่ยว ตรงศาลพันท้ายนรสิงห์ ตรงนี้ก็คือวัง เขาก็จะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา หอย บริเวณย่านนี้ เป็นย่านที่กำลังพัฒนาปรับปรุง เสือเจ๊แต๋ววันนี้กินกัน เริ่มแรก <laughs> ทั้งหอยทั้งก๋วยเตี๋ยว สวยงามครับตรงนี้วัง ตรงนี้ก็คือวัง วังก็คือน้ำ เสือลุงอ่อนวันนี้กินกินเข้าไปเยอะ กินหอยตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> อันนั้นเสือน้องอั๋น นี่ก็คือบริเวณวังที่เรามาปั่นกันในวันนี้ สวยงามอากาศวันนี้เป็นอากาศที่เย็นสบาย ถึงแม้แดดจะจัดวันนี้ก็สวยงามแต่อากาศเย็น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในวันหยุด ของหลายๆคนมาตกปลากันก็มี บริเวณวัง แถบนี้ สมุทรสาคร อากาศร่มอากาศดีครับวันนี้ร่มรื่น เย็นสบาย อันนี้กำลังพัฒนา เพื่อที่จะทำเป็นวังเลี้ยงกุ้ง เสือสูงวันนี้เราก็เตรียมตัวมาอย่างดี เสือป้าแต๋ววันนี้เราสุดยอดอยู่แล้วได้ ก๋วยเตี๋ยวดีเข้าไปโอ้ยอร่อย
ผมไปกินหอยไปสองตัวเอง
<laughs> ยังบอกกินหอยแค่สองตัวแต่ตัวเบ้อเริ่มเลย
หอยสองตัวได้หอย กินหอยเป็นกิโล เขาเขาให้เราเท่าไหร่กิโลหนึ่งเหรอ
ใช่
คิดแปดสิบบาทตัวเบลเลอร์นะ ตัวละห้าบาทห้าลวกด้วยระวังกับตุ๋ยเดี๋ยวเลยไปนู่นนะ